เพื่อนๆเคยสงสัยกันบ้างหรือเปล่าครับ ว่าโลกของภาพยนตร์ ซีรีส์ หรือแม้แต่ละครเนี่ย คนดูมักจะคาดหวังอะไรบางอย่างจากบทถึงความสมจริง หรืออะไรที่แปลกใหม่ของมัน แต่ทว่าไอ้พล็อตหนัง พล็อตละครอะไรบางอย่าง ที่ทำให้บรรดาคนดูต้องรู้สึกผิดหวัง ด้วยความที่หนังหลายๆเรื่อง หรือกระทั่งละครเนี่ยมีตรรกะอะไรแปลกๆที่เรามักจะได้เห็นอยู่บ่อยครั้ง จนเป็นเรื่องธรรมดาจนชินชาไปซะแล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวผมไม่ได้หมายถึงเรื่องราวของความเป็นแฟนตาซีเหนือจินตนาการแม้แต่อย่างใด แต่ไอ้ตรรกะเพี้ยนๆเหล่านี้ของหนังมันทำให้เราฉุกคิดได้ว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นในชีวิตจริงได้ แน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้ขัดใจผู้ชมได้เสมอ วันนี้ทางช่องของเราจึงได้รวบรวมเหล่าตรรกะแปลกๆในบทภาพยนตร์หรือละครเองว่าจะมีอะไรกันบ้าง โดยไอ้ตรรกะแรกคือตัวร้ายหัวใจลูกผู้ชาย ถึงแม้ว่าเหล่าตัวละครในหนังแอคชั่นส่วนใหญ่มักจะเกาะกลุ่มยกโขยงกันมาเป็นสิบเพื่อมารุมตืบตัวเอก แต่เหล่าตัวร้ายกลุ่มนี้ก็พร้อมใจกันเดินต่อคิวเข้ามาต่อสู้กับเอกแบบทีละคน ทางที่การจะรุมถึงเข้ามาทีเดียว ก็จะปิดจ็อบคนที่จะมาทำลายแผนการทั้งหมดที่วางแผนกันมาดิบดี พังลงมาได้แท้ๆ แต่กลับเดินเรียงคิวเข้ามาให้พระเอกซัดซะอย่างนั้น แถมไอ้ที่เข้ามาแต่ละคนในตัวล่ำๆกันทั้งนั้น แม่ ตรรกะต่อมา ตำรวจมาตอนจบ อันนี้ถือว่าเป็นตรรกะที่ป่วยมากสำหรับพล็อตหนังกันเลยก็ว่าได้ แถมเป็นคำที่ใช้ได้คลาสสิกสำหรับละครไทยเป็นที่สุด เพราะพี่แกแทบจะยัดมุกนี้ใส่เข้ามาไว้ในละครทั้งนั้น โดยตำรวจมักจะมาในตอนท้ายของเหตุการณ์ไคลแม็กซ์เสมอ เหล่าตัวเอกกับผู้ร้ายต่อสู้กันจนตายไปข้างหนึ่ง ซัดกันนัวเนียจนได้บทสรุป แล้วก็จะมีเสียงหวอบางอย่างจากรถตำรวจมายังที่เกิดเหตุ เข้ามาช่วยเหลือและจับผู้ร้ายไป แต่ก็ยังมีหนังอยู่เรื่องหนึ่งนะครับที่นำมุกนี้มาใช้และมันได้ผลที่สุด นั่นก็คือเรื่อง The Mist ในปี สองพันเจ็ด ที่เปลี่ยนจากตำรวจมาเป็นทหารแทนได้เข้ามาตอนท้ายเรื่อง อันนี้นับว่าเป็นฉากที่หักมุมมากเลยแหละถ้าใครเคยติดตามหนังเรื่องนี้นะครับ ตรรกะต่อมาหลักฟิสิกส์เหรอช่างมัน ไอ้ตรรกะนี้มักจะใช้ในฉากบู๊ซะเป็นส่วนใหญ่ที่มันจะเกิดขึ้นในหนังกำลังภายในของพี่จีนแผ่นดินใหญ่เขาเรามักจะได้เห็นตัวละครสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ เหตุผลง่ายๆจากการใช้อ้างอิงในหลักกลยุทธศาสตร์แบบนี้ คือการฝึกวิชายุทธมาเต็มเหนียวนั่นเอง อันนี้พอเข้าใจได้นะครับ แต่ไอ้อันเนี้ย อันต่อมาหน้าเป๊ะผมเป๊ะมากเลยลูก ผมว่าตรรกะเนี้ยเราคนเขียนพล็อตหนังในปัจจุบันคงจะตระหนักถึงความสมจริงมากกว่าแต่ก่อนนะครับ กับความเป๊ะของใบหน้าและทรงผมตอนตื่นนอนที่ราวกับวันเนี้ยหน้าสดตั้งแต่เกิด เครื่องสำอางที่คงทนที่ราวกับว่าเพิ่งแต่งหน้าและกลับไปนอนเพราะขี้เกียจแต่งตอนตื่นมาอีก และทรงผมของบรรดาเหล่านักแสดงที่เส้นผมทุกเส้นนั้นพร้อมใจกันจอดเข้าที่เข้าทางเซตกันเป็นระเบียบเรียบร้อย หรือแม้แต่นอนโรงพยาบาลเองก็ตาม ซึ่งถ้าอ้างตามหลักความเป็นจริงแล้วแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้จะตรงกันข้ามอย่างสมบูรณ์เลยล่ะ และอันนี้ล่ะตรรกะรถเสีย อันนี้มักจะเกิดขึ้นตรงฉากที่เกิดการไล่ล่า หรือเหล่าบรรดาตัวเอกที่กำลังหนีอะไรบางอย่างอยู่ ทุกครั้งที่พวกเขากำลังเจอกับเหตุการณ์ที่ยากลำบาก จู่ๆเราก็จะได้เห็นรถสุดที่รักของตัวเองที่เพิ่งเข้าไปเช็คระยะที่ศูนย์ทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร พอเข้าไปนั่งสตาร์ทรถเพียงเท่านั้นแหละ มันก็จะเกิดเหตุการณ์รถเสียขึ้นมาแบบไม่มีเหตุผล ไม่ว่ารถของพวกเขาจะเก่าหรือใหม่ หรือแม้ว่าจะเพิ่งดับรถไปไม่นานนี้ก็ตาม ท้ายที่สุดตัวละครเหล่านั้นก็จะถูกจับหรืออะไรอย่างอื่นตามมาเพียงเพราะรถเสีย ตรรกะถัดมา เด็ก high school น่าดูอย่างกับเด็กจบมหาลัย ไอในหนังบางเรื่องการ casting นักแสดงเก่งอย่างเดียวอาจจะไม่พออีกต่อไป แต่ความสมวัยต้องตามมาด้วย กับในหนังหลายๆเรื่องที่มักจะเป็นแบบนี้บ่อย ที่ใช้เหล่านักแสดงที่หน้าตาอาจจะไม่สมวัยนิดหน่อยมารับบท ซึ่งอาจจะดูขัดใจไปสักหน่อย แต่ก็ยังมีนักแสดงที่มีอายุมาก แต่หน้าตาของเขาเองนั้นก็อ่อนวัยอยู่พอสมควร ยกตัวอย่างเช่นมอเทอร์จอมคร่ำครวญในหนังแฟรนไชส์แฮร์รี่พอตเตอร์ที่นักแสดงในบทบาทนี้มีอายุ สี่สิบ กว่าแล้ว แต่ก็ยังมารับบทเด็กที่มีอายุเพียง สิบสี่ ปีเท่านั้น โดยตรรกะนี้ผมเองถือว่าปล่อยผ่านได้อยู่ ถ้ารู้สึกว่าพล็อตหนังมันโอเคนะ และอันนี้แหละ แม่ไม่เคยสอนแล้วว่าห้ามคุยกับคนแปลกหน้า โดยเฉพาะตัวตลกที่อยู่ในท่อน้ำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นน้องนั่นน่ะ เพื่อนๆสงสัยกันไหมครับว่าตัวละครเหนือมนุษย์บางตัวที่ดาบของมีคมหรือกระทั่งลูกปรายที่ยังไม่สามารถทำอะไรเขาได้ และเขาสักได้ยังไง และสุดท้ายอย่าไว้ใจหนังผีนะครับ และเพื่อนๆคิดว่ายังมีตรรกะอะไรแปลกๆในหนังที่ผมยังไม่ได้พูดถึง ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ เพื่อมาแชร์กันว่ามีตรรกะอะไรที่มันแปลกและพิลึกมากกว่านี้อีกไหม และทางวันนี้ช่อง Cutscene Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน หากมีข้อมูลผิดพลาดตรงไหน ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วย สวัสดีครับ